เรื่องเล่าจากถิรชัย
เขาบอกว่าฟ้ามีเวลามืด คนมีโอกาสเปลี่ยน
ฟ้า
อืม
แต่ฟ้ามีเวลามืดมันก็เรื่องจริง
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีทั้ง
พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอืม
กลางวันกลางคืน คนมีโอกาสเปลี่ยน นะฮะคนมีโอกาสเปลี่ยนก็บอกมีโอกาสเปลี่ยนสามสิบอาจเป็นน้ำใจเจ็ดสิบอาจเป็นเสแสร้ง นะทางยังอีกไกลอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะไม่แน่เสมอไปว่าใครจะเป็นผู้กำเส้นชัยไว้ในมือ
อืม
ทางเนี่ยยังอีกไกลแน่นอนแล้วครับ ทางมันยังอีกไกลสำหรับคนที่วัยยังไม่ใช่
ครับ
แต่สำหรับหลายๆคนก็ทางมันไม่ไกลแล้วล่ะ
อืม
<laughs> ทางมันไม่ไกลแต่ว่ายังไงก็ตามแล้วในขณะที่ยังหายใจอยู่ก็
ครับ
ก็ต้อง
ยังมีโอกาสอืม
ใช้บริบทนี้ครับว่าไม่แน่เสมอไปว่าใครจะเป็นผู้กำเส้นชัยไว้ในมือ
อืม
ก็เป็นการให้กำลังใจกัน เขาบอกว่าตอนรุ่งเรืองนี่ใครๆก็อยากเป็นเพื่อนคุณโอ้โหอันนี้เรื่องจริงเลย
อื
เรื่อง
ฮะ
มจริงจริงจริง
จริงครับ
ผมไม่เจอกับตัว
อืม อืม
ตอนตกต่ำนี่คุณต้องเริ่มทำความรู้จักเพื่อนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ
โอ้ครับอืม
โอ้อันนี้ก็เรื่องจริงอีก เพื่อนดีๆบางคนหายไปจากชีวิต โดยที่คุณก็ไม่มีทางเข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อนบางคนเมื่อก่อนคุยกันได้ทุกเรื่อง แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะคุยกันเรื่องอะไร
อืม
คนบางคนพอได้รู้จักก็ไม่อยากรู้จักมากไปกว่านี้อีกแล้ว
ครับ <chuckles> มีมี
มีมีนะ ก็มีนะ
มี
เวลาชีวิตเจอความทุกข์ นะเขาบอกว่าให้หาช็อกโกแลตมากินสักชิ้นแล้วบอกกับตัวเองว่า ในความขมมีความหวานมันซ่อนอยู่
โอ
เอออันนี้ก็เป็น้เป็นเรื่องของการรู้จักคิดนะฮะ เวลาเจอเรื่องแย่ๆ ให้บอกกับตัวเองว่า ช่างเถอะไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อันนี้ก็จะเป็น เราก็จะต้องเรียกว่านี่เป็นเรื่องสัจธรรมนะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เวลาเจอเรื่องแย่ๆนี่ นะฮะเราก็บอกช่างเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วเธอก็จะเข้าใจว่า ตอนที่เธอทำดี น้อยคนที่จะสนใจแต่ตอนที่เธอทำพลาดเนี่ย แม้ยืนหายใจอยู่เฉยๆก็ผิดแล้ว
ครับ
อืม
เอออันนี้มันก็มันก็เป็นปกติในในโลกนี้อีกเช่นกัน บางครั้งที่ฟังเพลง ไม่ใช่ว่าเพลงมันเพราะ ที่คุณเปิดให้ฟังทุกเช้าเนี่ย
ครับ
คุณยุทธพงศ์บางครั้งเนี่ยที่พวกเราฟังแฟนรายการเขาฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าเพลงมันจะเพราะ
อืม
แต่
แต่เพราะว่ามันเหมือนชีวิตของฉันเช่นนี้กระไร
โอ้
นี่ นี่นี่
เออ
เออเออเออ
เห็นไหมเรา
เออเออ บางเพลงเนื้อหามันใช่เนาะ
ดังนั้นมันไม่ เออบางเพลงมันไม่เฉพาะเราแต่ว่าบางทีมันก็เหมือนกับชีวิตของเรานั่นแหละ
อืม
อืม คนที่เคยสนิทกันมากเพียงใด ที่แค่เข้าใจผิดมันก็กลายเป็นคนแปลกหน้าไปในทันที
อืม
อันนี้ก็จริงอีก บางที นิดเดียวนะก็กลายเป็น
ครับ
หันหลัง
เนาะ
ให้กันไปแล้ว
เข้าใจผิดกัน
แปลกหน้าไปแล้ว
อืม
หากเธอไม่เคยประสบเรื่องราวนั้นมาด้วยตัวเอง ก็ไม่ควรไปตัดสินคนอื่นด้วยอคติ
อืม
เพราะว่าถ้าหาก เป็นเราเป็นเธอมันอาจจะแย่กว่าที่เขาเป็นอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นบางทีนั่นก็คือว่าใจเขาใจเรา นะฮะอย่าไปตัดสินคนอื่นว่าแค่อันเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะมันเป็นเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่ไม่ดี นะบางทีถ้าเป็นเรา นะเข้าเจอเข้าตัวเองมันอาจจะแย่ แย่กว่าที่เขาเป็นอยู่ก็ได้ สังคมทุกวันนี้ คนสนใจเรื่องของคุณน่ะ มีมาก แต่คนที่ใส่ใจคุณน่ะมีน้อย
อืม
อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้องถือ
สนใจกับใส่ใจนี่ต่างกันนะอืม
ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
บางคนก็สนใจแต่เรื่องของคนอื่นแต่ว่าคนที่ใส่ใจ มันมีน้อย เพราะฉะนั้นคุณมีคุณป้อมใส่ใจของคุณเนี่ย
ครับ
พอแล้ว
ใส่ใจแต่อย่าเยอะเกินไป
เออ
ครับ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 
เอ
เออครับครับ
อ คนที่คอยเหยียบคุณมีมาก
อืม อืมรอจังหวะเลย
แต่คนแต่คนที่คอยฉุดคุณมีน้อย
อืม อืม
อันนี้ก็เรื่องจริงอีก อ่าประเภทที่ ใช่เลยใช่เลยนะเยอะแยะนะเวลาล้มแล้วก็ คนนั้นก็บอกแหมว่าแล้วอืมนะคิดไว้แล้วอืมแหมมันเป็นอย่างที่คิดจริงๆอะไรแบบนี้ นะไม่มีใครคิดที่จะนะฉุดคุณขึ้นมาหรอก สุดท้าย คนที่หัวเราะเป็นเพื่อนคุณมีมากแต่คนที่ปลอบใจคุณมีน้อย ถนอมคุณคนส่วนน้อยไว้ในชีวิตให้จงดี
เรื่องเล่าจากถิรชัย